ปลัดกระทรวงสาธารณสุข หมอเกียรติภูมิวงศ์รจิต บอกว่าขณะนี้สถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เรียกว่าเป็นระลอกเล็กๆ small wave มีการเตรียมพร้อมในระบบสาธารณสุขเอาไว้รองรับ กำชับแจ้งไปยังหน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศ ให้บุคลากรทางการแพทย์ ระมัดระวังป้องกันตัวเองในการให้บริการเตรียมความพร้อม เรื่องหยูกยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็เร่งเดินหน้า ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ส่วนการแจ้งเตือนภัยโควิด ตอนนี้อยู่ในระดับสองนะครับ ท่านปลัดบอกว่ายังไม่จำเป็นต้องยกระดับการแจ้งเตือนขึ้นมา แต่ให้เน้นในมาตรการที่สำคัญที่ทำกันอยู่ สอง ยู ก็คือ Universal Prevention หรือมาตรการป้องกันโรค กับ Universal Vaccination มาตรการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม